สวัสดีครับผม GAGA นี่ก็ช่อง GGMC เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนสร้างฟาร์มเหล็ก อืม ฟาร์มเหล็ก ในที่สุดจะได้สร้างฟาร์มเหล็กละ งั้นเดี๋ยวมาเตรียมของกันก่อน ส่วน skin ผมก็ เท่ใช่ไหมผมไปสร้างใหม่มา งั้นเดี๋ยวผมเตรียมของเสร็จแล้วก็เดี๋ยวกลับมาใหม่กันแล้วกันเนาะ ที่ผมเตรียมของเสร็จละ ก่อนอื่นแล้วก็วางกล่องไว้ระดับพื้นเนาะ แล้วเราก็วาง hopper ไว้สองตัว ปุ๊บปุ๊บ จากนั้นเราก็ต่อบล็อกขึ้นมา ปุ๊บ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  งงไหมงงอะไรไหมผมวางผมวางบล็อกได้ไงอ่ะเฮ้ยผมวางบล็อกบนกล่องได้ไง ตอนบินด้วย เดี๋ยวผมทำอะไรให้ดูเนาะ อยู่ดีผมก็เล่นนั่นแหละแล้วผมก็สังเกตเห็นตอนผมบินลงมาไหมโล่มันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดการกางโล่แล้วกางโล่เมื่อใดไอ้เมื่อไหร่ดิเวลาเห็นไหมเมื่อเราย่อแล้วเมื่อเราย่อเราก็จะวางของบนบล็อกแบบพิเศษได้มันก็เหมือนการคลิกซ้ายนั่นแหละ ไอ้คลิกขวาดิ เพราะฉะนั้นเวลาเราบินลงมามันกางโล่มันก็เหมือนการย่อเนาะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเห็นตัวตรงนี้ไหมเห็นน้องตรงนี้ไหม เห็นไหมเห็นไหมมันย่อลงมานะมันย่อลงมา แสดงว่าเวลาถ้าเรากดให้มันเป๊ะๆเงี้ยเราก็สามารถกดของบนกล่องได้ก็เป็นเทคนิคใหม่เนาะ นี่เท่ปะล่ะ เอาเป็นว่าผมเลิกเล่นได้ละไปสร้างต่อเลย ให้เราต่อบล็อกจากเดี๋ยวผมขุดนี้ให้เนาะ ให้เราต่อบล็อกจากพื้นเนี่ยที่มันอยู่ระดับเดียวกับ hopper หนึ่งสองสามสี่สี่บล็อกนะ โอเคประมาณนี้ ตรงนี้เราก็ต้องมี slab ของในตัวก็ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวของอื่นๆมันก็จะตามมานะเพราะผมก็เบอร์เบอร์เหมือนกัน ให้เราวาง slab นี้เออ ทำตามนะ จากนั้นเราก็วางบล็อกอะไรก็ได้บล็อกเต็มนะ วางให้เป็นวงแหวนแห่งไฟ แล้วต่อบล็อกออกมาฮะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ให้บล็อกตรงเนี้ยจากบล็อกนี้ จากบล็อกตรงนี้ ยาวไปถึงบล็อกตรงนี้เจ็ดบล็อกไอ้แปดบล็อก ให้มันพอดีกับพื้นที่น้ำไหล เพราะว่ากฎแรกของ iron golem ไอ้ไม่กฎของน้ำเนาะก็คือน้ำในโลกปกติเนี่ยมันไหลได้ทั้งหมดแปดบล็อก เพราะฉะนั้นก็นับเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดที่เป็นเจ็ดเพราะว่าเราก็วางบล็อกนี้ไปแล้วไงก็เป็นหนึ่งแล้วก็สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเราก็ปูทุกทิศให้มันเต็มไปเลยแล้วกันแล้วเดี๋ยวกลับมาใหม่เนาะ โอเคอะหลังจากเราได้พื้นที่ สิบแปดคูณสิบแปดแล้วเราก็ต่อบล็อกขึ้นมาสองบล็อกแบบนี้ บล็อกขึ้นมานะ แล้วก็ต่อบล็อกยาวๆไป เอาให้ชิดฝั่งอะแล้วก็ ต่อบล็อกที่สองมาด้านหลังแบบนี้ ปึ๊ด เอาให้เต็มบริเวณเลยแต่คือแค่สองฝั่งตรงข้ามเท่านั้นนะอยากเลือกฝั่งไหนก็ได้ เนี่ยจากนั้นก็ทำอีกฝั่งแบบนี้ ปุ๊บปุ๊บ ทำไมเราถึงต้องทำแบบนี้ ตัวนี้จะเป็นพื้นที่วางน้ำอะ เพราะว่า Iron Golem มีกฎว่าต้องเกิดบนน้ำที่มีบล็อกแข็งอยู่ข้างล่าง แต่ Iron Golem จะไม่เกิดบนน้ำเต็ม ถ้าเราน้ำเต็มไปวางข้างล่างเนี่ย Iron Golem ก็จะเกิด มันก็จะไม่เกิดตรงนี้ พอเข้าใจอยู่เนาะ จากนั้นก็จะวางบล็อกปิดด้านหลัง นี่ แล้วก็โอเค หลังจากเราปิดพื้นละ ขออธิบายก่อนนะว่า Iron Golem มีเกิด การเกิดคือมีพื้นที่ สอง คูณสอง แล้วก็คูณสาม ให้ Iron Golem เกิด สองคูณสองคูณสี่สิ ต้องมีพื้นที่ประมาณเท่านี้ กระจกเนี่ย ให้ Iron Golem เกิดข้างในกระจกนะ สมมุติกระจกว่าง กระจกมันว่างอะ ว่างว่างว่าง ก็ต้องมีพื้นที่ทั้งหมด สองคูณสองคูณสาม ให้มันเกิด เอ่อ อึบอึบ ส่วนพื้นที่เต็มแม็กที่สูงสุดก็คือ สิบหกคูณสิบหก ก็ประมาณ แปดคูณแปด อ่ะ ก็นี่เป็น สิบแปดคูณสิบแปด นะ ก็จากมุมตรงนี้ ยาวไปถึงตรงมุมตรงนี้ สิบแปดคูณสิบแปด ก็ประมาณนี้แหละ สิบหกคูณสิบหก ใหญ่กว้างๆ คล้ายๆกับประมาณนี้เลย ก็คือพื้นที่สูงสุดที่ Iron Golem จะเกิดไวที่สุด แล้วก็ดีที่สุด แล้วก็ไกลที่สุดด้วย โดยจะดูจากไหนว่ามันห่างไป สิบหกคูณสิบหก มันจะมีสิ่งนึงที่เรียกว่า meeting point อะ ก็คือ meeting point สมมติว่าหมู่บ้านนี้ไม่มีบล็อกงาน ก็จะนับใช้เป็นเตียง เตียงแรกที่วางออกไป เตียงแรกที่ villager สัมผัสได้ หรือว่าสิ่งที่สำคัญที่สุด ไม่ว่าจะมีเตียงมีบล็อกงาน ถ้ามีกระดิ่ง มันจะนับเป็นจุด meeting point สมมติมีจุด meeting point ตรงนี้ เราก็จะนับจากตรงนี้ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ยาวๆไป แปด บล็อก จากนั้นก็จะนับจากจุดตรงนี้ไปอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ยาวๆไป แปด บล็อก แล้วก็ฝั่งนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ยาวๆไป แปด บล็อก อะไรอย่างนี้ จะเป็นพื้นที่ประมาณ สิบหกคูณสิบหก เนาะ รอบๆบริเวณเลย ส่วนถ้าเป็นเตียง มันก็จะนับประมาณหัวเตียงนี่แหละ เอ่อ วางแล้วผมเนี่ย หัวเตียงไปด้านนี้ หัวเตียงไปด้านนี้ แล้วก็หัวเตียงไปด้านนี้ อะไรอย่างนี้ ประมาณนี้ฮะ ก็จุด meeting point เนาะ หรือจะเป็นบล็อกงานก็ได้ ถ้าถ้าหมู่บ้านนั้นมันไม่มีเตียงอะไรอย่างเงี้ย ก็จะใช้เป็นบล็อกงาน เป็นจุด meeting point ก็จุดรวมตัวนั่นแหละ จากนั้นฮะ ให้ต่อบล็อกขึ้นมา หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่บล็อกนะ อืม สี่บล็อก ไม่ใช่สี่สิ ผมเมาแล้วผมเนี่ย สาม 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 ให้ต่อบล็อกมาสามบล็อกหนึ่ง สอง สาม งี้ แล้ววางบล็อกที่สาม ตรงนี้ บล็อก หาจุดศูนย์กลางตรงนี้ให้ได้ ปุ๊บปุ๊บ นี่ ก็คือเราทำให้เป็นพื้นที่ สิบแปดคูณสิบแปด เพื่อให้น้องโกเลมเกิดเนาะ จากนั้นเราก็จะวางเตียงให้ครบทั้งหมด ยี่สิบ เตียง โดยกฎของมันก็คือให้มีเตียงมากกว่า ยี่สิบ เตียงก็วาง ยี่สิบเอ็ด ก็ได้ ยี่สิบสอง ก็ได้ ผมเอา ยี่สิบสอง เนาะ เพราะว่าตรงกลางมันเป็น สองคูณสอง มันเป็นเลขคู่ เราทำให้เตียงเป็นคู่เนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ส่วนเตียงนี่ใครจะวางยังไงก็ได้เนาะ เพราะว่ามันก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอก เอ่อ อะไรคูณสองคูณอะไรได้ยี่สิบ สองคูณสิบ งั้นเป็นสี่คูณห้าแล้วกัน ผมเอาชั้น เอ้ยไม่ใช่ดิ สี่คูณห้าอะไรของผมเนี่ย ห้าคูณสี่ งั้น ปั๊บ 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 ไม่ ไม่จุดศูนย์กลาง ให้ต่อจากจุดศูนย์กลางไปสามบล็อก ไปฝั่งนี้ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ฝั่งที่สอง ฝั่งนี้ก็สอง แล้วก็หนึ่ง สอง สาม ก็ ก็จะได้ละ เตียงยี่สิบเตียง ก็เป็นสาม สาม หก อ่า เดี๋ยวดิ สาม เก้า แล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นเก้า แล้วก็เก้า เก้า สิบแปด สิบแปด ก็เป็นยี่สิบเอ็ด แล้วก็ยี่สิบสอง เอ้ย ไม่ใช่ดิ สิบแปด นะ สองฝั่งนี้เป็นสิบแปด แล้วก็สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เออ โอ้ ตกเลขแน่เลย จากนั้นต่อบล็อกจากศูนย์ศูนย์กลาง จุดศูนย์กลาง เออ ผมก็เมาอีกละ ขึ้นมาหนึ่งบล็อก แล้วก็วางบล็อกอะไรก็ได้ ให้มันอยู่เหนือเตียงอะ ยาวไปสุดบริเวณเลยฮะ เดี๋ยวนะ ผมเมาส์แป๊บนึง แล้วก็เอาบล็อกชีมาวางตรงกลาง หนึ่งบล็อก ตรงนี้หนึ่งบล็อก ตรงนี้หนึ่งบล็อก พื้นที่ประมาณตรงนี้ แล้วก็วางเช่นเดียวกันเลย แบบนี้ อืม ให้มันเป็นหน้าตาอย่างนี้นะ ตรงบล็อกนี้เอาออกให้หมดเลย เออ ให้มันเป็นหน้าตาอย่างนี้ ให้มันเป็นหน้าตาอย่างนี้ เดี๋ยวเราทำทีละฝั่งเนาะ ฝั่งนี้ยังไม่ยุ่งกับมัน เรายุ่งกับฝั่งนี้ก่อน ฝั่งนี้ก่อน ให้ระวังงี้ ปึ๊บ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  เอ้ย ตรงนี้ใช้เป็น ตรงนี้ คือแมวมันสามารถเกิดบนกระจกได้ แล้วก็เกิดบนบล็อกได้เนาะ ฉะนั้นเราก็เลยใช้ใบไม้ โอ พี สุดแล้ว ไม่มีใครเกิดบนใบไม้ได้ จากนั้นก็วางบล็อกออกมาประมาณเท่านี้แหละ ลึบ ก็ต่อมาสามเนาะ ตรงนี้ใครจะกว้างเท่าไหร่ก็ได้ ผมเอากว้างเลยบล็อกงานมาหนึ่งบล็อก จากนั้นก็วางบล็อกงานเพิ่มอีกอันนึง ปัง ใช่ไหมเนี่ย ห้าตัว เอาให้มาครบห้า เอาวางงี้ดีกว่า ก็ จากนั้นอีกฝั่งก็สลับกันเนาะ จากนั้นค่อยวางงี้อีกฝั่ง เออ เพราะว่า วิลเลเจอร์ เราไม่ควรวางให้มันเบียดกัน เราก็เอาวางประมาณนี้แหละ ไงก็ได้ให้ห้าคู่ แต่ห้ามบล็อกงานมันติดกันอะ ถ้ามันติดกันมันเดี๋ยว วิลเลเจอร์ มันจะทะเลาะกัน ไป แล้วเราก็วางกระจกล้อม เอากระจกใสแล้วกัน ใช้เทคนิคใหม่ ป๊อก อ๋อ ปกติวางเฉยๆไม่ได้ ต้องย่อ อืม เท่ เออผมอยากหา resource pack ที่ไอ้นี่มันได้ มันทำให้กระจกมันติดกันอะ อันนี้ผมใช้อยู่ผมรู้สึกไม่โอเคกับมัน โอเคว่ากันต่อเนาะ Iron Golem จะเกิดได้ต่อเมื่อมีพื้นที่อย่างที่เรากล่าวกันไป แล้วก็จะเกิดได้ต่อเมื่อมี villager อย่างต่ำยี่สิบตัว เอ้ยสิบตัว สิบตัว เออผมก็ปากไม่ดี villager สิบตัวเป็นอย่างต่ำ ถือว่าเยอะไหมก็เยอะอยู่นะผมว่า สิบตัว เทียบกับ Java เนี่ย Java ใช้แค่สามเอง เราใช้สิบเนี่ย อะไรของมันเนี่ย คือความเท่าเทียม Bedrock กับ Java ไม่เท่ากันแล้วนะ แต่ก่อนผมก็เล่น Java แหละ พอมาเล่น Bedrock คือแบบ เอ้ย ไม่ใช่ผมเล่น Pe เนาะ Pe เหมือน Bedrock แหละ เหมือนกันเลย พอมาเล่น Pe ปุ๊บ อือหือ มึนเลยนะ หลังจาก เอ้ย ผมวางผิดปะวะ อ๋อ ไม่ผิด ไม่ผิด ก็วางหนึ่งเป็นสองแล้วก็สาม เดี๋ยวเอาออกก่อน ผมวางผิดว่ะ แต่ตอนแรกเป็นงี้ใช่ไหม ให้เราเว้น แล้วก็ปิด ปิดบล็อกไปเลย ปิด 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 ไม่ให้มันเชื่อมกัน สองฝั่งอย่าให้มันยุ่งกันเนาะ เพราะว่าถ้ามีวิลเลเจอร์มาซ้อนๆกันเยอะๆ มันไม่ดี อืม ผมวางผิด อีกแล้ว เนี่ย ให้เราวางเหมือนกับฝั่งนี้เลย ก็คือเว้นมาสองเนาะ ส่วนฝั่งนี้ห้ามบล็อกติดกันนะ ผมกันไว้เลย เฮ้ย หรือได้วะ เออ ได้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  เอาบล็อกงานไว้ข้างบน เออ ขี้เกียจหน่อย เออ ไว้งี้ดีกว่า อ่า เสร็จ ให้เราเอาบล็อกงานของอันแรก ไอ้อันที่สองออกก่อน ทำทีละฝั่งเนาะ บล็อกงานตัวนี้ที่จริงยังไม่ควรวาง ให้เราทำทีละฝั่ง เพราะเดี๋ยวมันจะตีกัน จากนั้นรอตอนกลางคืน คือถ้าวิลเลเจอร์ไม่ได้เลือกเตียง เราจะไม่เอานิดวิดกับลูกวิลเลเจอร์เนาะ ลูกวิลเลเจอร์เราจะรอให้มันโตเองแล้วกัน เราถ้าวิลเลเจอร์ไม่ได้มีเตียง มันจะไม่เลือกอาชีพ หรือไม่ถ้ามันไม่ได้เลือกอาชีพอยู่แล้ว แล้วมันมีเตียงมันก็จะไม่ไอ้นี่ มันจะไม่เลือกอาชีพ เพราะฉะนั้นเราต้องวางเตียงก่อนที่จะย้ายวิลเลเจอร์มา สมมติใครแบบที่แบบยังไม่ได้วางเตียงเงี้ย แล้วแปลกใจว่าทำไมวิลเลเจอร์ไม่มีงานทำ ก็วางเตียงให้มันเนาะ พอมาเลือกเตียงมันก็จะได้เลือกบล็อกงาน หลังจากกดเราครบแล้วก็คือวิลเลเจอร์สิบตัวเป็นอย่างต่ำ แล้วก็เตียงยี่สิบเตียง เราก็เอาบล็อกตรงนี้ออก ถ้าสังเกตเนี่ยความสูงตรงนี้มันจะอยู่ที่สามบล็อก หนึ่ง สอง สาม คือพอยังพอต่อให้ Iron Golem เกิด เอ้ย ผมขอโทษนะ ผมอธิบายผิดไปเรื่องนี้ฮะ มันต้องเป็นพื้นที่สองคูณสองคูณสาม แล้วเกมมันก็สามารถเกิดได้ อ้าว ไปทุบทำไมเนี่ย ผมเดี๋ยวผมเอานี่ออกแป๊บนึงนะเคลียร์หลังจากเราทำอะไรนู่นนี่สั่นแล้ว เสร็จแล้วดิ เราก็ปิดราคาให้วิลเลเจอร์แบบนี้ ปัง ใครจะปิดด้วยบล็อกอะไรก็ได้ แต่ถ้าใครปิดด้วยบล็อกที่มอนสามารถเกิดได้อย่างเช่นบล็อกเต็มเงี้ย ให้ปากแสงข้างบนด้วย เพื่อ safe safe หน่อยเนาะ ฟาร์มเราจะได้ไม่ล่มกลางคันนะ แล้วทำไม มองหน้าอะไร มองหน้า นี่ iron golem ก็เกิดละ มา เป็นสัญญาณดีว่าฟาร์มเราใกล้พร้อมใช้งานแล้ว ปักไฟ ปักไฟ ผมไม่แน่ใจว่าถ้ามีซอมบี้ในฟาร์มด้วยมันจะช่วยเกิดไวขึ้นไหมเนาะ เพราะว่าในโทรศัพท์เนี่ยมัน เอ้ย ในคอมเนี่ย อย่างเช่น Java Edition มันช่วยเกิดไวขึ้น จากนั้นก็ปักป้ายให้นับนะ บล็อก hopper ขึ้นมาหนึ่งบล็อก แล้วก็สองบล็อกแบบนี้ จากนั้นก็วางป้าย หรือใครใช้เป็นปุ่มกดก็ได้ เล็งดีๆนะ คือแบบหนึ่งบล็อกนี้ แล้วก็บล็อกที่สองค่อยวางป้าย จากนั้นก็วางลาวาหนึ่งถังข้างบน เพียงแค่หนึ่งถังนะ แค่นี้จุดฆ่าเราก็เสร็จละ เราก็มาวางน้ำ ให้เราวาง ให้เราทำบล็อก เอ๊ะ ให้เราทำน้ำ infinity ตรงนี้นะ น้ำ infinity ทำยังไง ง่ายๆนะ infinity ให้เราทำเป็นสี่เหลี่ยมนี้ก็ได้ แล้วก็วางน้ำสองถัง จากนั้นเราก็สามารถตักน้ำได้เรื่อยๆ ให้เราวางไว้ตรงกลางเลยนะ ดูนะ ผมเห็นไหม น้ำก็มาอีกละ เฮ้ยนั่นแหละครับ ผมอาจจะบอกเออเอออาจจะอาจจะตกใจหมด ให้เราทำน้ำ infinity ไว้ จากนั้นก็จะตักน้ำจากตรงเนี้ย มาวางตรงนี้ เพราะว่าเวลาเราวาง อ้าว น้ำไม่ไหลอีก เออ อะไรเงี้ย มันไหลไปแค่ข้างหน้า เพราะฉะนั้นเราก็วางดีๆเนาะ แล้วก็ทำเป็นน้ำ infinity แล้วเราก็วางน้ำให้เต็มตรงนี้ แล้วก็ไปวางอีกตรงนู้น แบบนี้ อันนี้เอาไว้ไหล ทำไมต้องถึงต้องมาข้างบน อย่างที่กล่าวไปเนาะว่า บอกสิ กล่าวอะไรพูดสิ เป็นทางการเลยเนาะ อย่างที่บอกไปว่า iron golem จะไม่เกิดบนน้ำเต็ม เพราะฉะนั้น แต่ว่าพื้นที่เราสร้างแค่ สิบแปดคูณสิบแปดอะ ทำไงดีอะ เพราะเราอยากให้เป็นพื้นที่ สิบหกคูณสิบหก แบบมากกว่า สิบหกคูณสิบหก มาสักนิดนึง จะได้เป็นพื้นที่ max สูงสุดของ iron golem เนาะ แล้วก็เลยวางน้ำไว้ข้างบนเพื่อให้มันไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับไอเออไอนั่นแหละ เอ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย มีคนนับบล็อกผิด สวยแล้ว อีกแล้วนะ นับบล็อกดีๆล่ะ ผมวางไปเจ็ดบล็อกเฉยเลย อีกแล้ว ปัญหามาอีกแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวแก้ปัญหาเสร็จก่อนเดี๋ยวผมมาใหม่ อันนี้ผม ผม ผมเบลอเองอะ เห็นบล็อกเหล็กตรงนี้ไหม ให้มันยาว แปดบล็อก ผมไปวางเจ็ดบล็อกหรือเปล่า ตุ่ม ข้างล่างมอนเยอะไม่ต้องตกใจมันมันเป็นเรื่องปกติ ผมทำ time lapse ไว้เนาะทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมงซอมบี้เต็มไปหมดเลยโอเคสำหรับใครที่สร้างถูกไม่เหมือนผมเมื่อกี้อะ ลาวาจะไม่ใช่แบบนี้มันจะเป็นลาวา มันจะเหลือบล็อกไว้สองบล็อกยาวๆไปให้เราวางบล็อกต่อท้ายมาอีกหนึ่งบล็อกแบบนี้ วางมาเลยนะปุ๊บปุ๊บแล้ววางบล็อกตรงนี้ใช้เป็นใบไม้กั้น ตึ๊บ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 เห็นไหมเกิดอะไรขึ้น แล้วเราก็วางน้ำปั๊มตรงนั้นมันจะไปสุดตรงนั้นพอดีอ่าแสดงว่าเราทำถูกเรียบร้อย เราก็ทำอีกฝั่งหนึ่งอย่างนี้ป๊อกป๊อกแล้วก็ตึ๊บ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  ถ้าตอนนี้ใครทำถูกเหมือนผมก็จะได้ประมาณนี้แหละน้ำก็จะไม่เข้าไปข้างในละ แล้วเราก็ให้วางเจ้าใบไม้รอบบริเวณเอ้ยรอบบล็อกบนนี้เลย หนึ่งกันไม่ให้แมวเกิดข้างบนสองก็ monster เกิดสาม iron golem ไปเกิดข้างบนเอ๊ะไปเดินเล่นข้างบนอะไรอย่างเงี้ย มันมีจริงๆนะ ทำไมถึงใช้เป็นบล็อกนี้อ่ะทำไมไม่ใช้เป็นกระจกอ่ะ ผมไม่แน่ใจเนาะว่าแมวเกิดบนกระจกได้ไหมแต่ผมจำได้ว่ามันเกิดได้นี่ ไม่แน่เหมือนกันเนาะ แต่ถ้าผมจำไม่นะผมจำได้ว่ามันเคยเกิดบนกระจกนะ เออนั่นแหละผมเถียงทำไมไม่รู้ ผมก็เลยใช้ใบไม้แทนเพราะว่าใบไม้นี่มันชัวร์ๆคือมันไม่เกิดอยู่ละ และใบไม้มันก็แน่นอนอ่ะมันถูกเนาะ อืมลงไป ฟาร์มนี้จะให้ผลผลิตอะไรบ้างก็เป็นเหล็กดอกป๊อปปี้แล้วก็ส่วนที่ผมชอบที่สุด ซากแมว เออมันซากแมวมันก็เคยเนี่ยแหละแค่นี้แล้วก็เสร็จละ ฟาร์มแค่นี้ก็ work ละ โดยหนึ่งชั่วโมงเนี่ยที่ผมเคยเปิดเครื่องทิ้งไว้เนาะผมถ่าย timelapse ไว้ด้วยผมได้อยู่สามกองครึ่ง เราคือเราต้องรอเวลาประมาณตอนเที่ยงวิลเลเจอร์ถึงจะทำงานสมมุติเป็นตอนเที่ยงนะแล้วน้องเกยมันก็เจอละ แล้วเดี๋ยวมานับกันนะเพราะว่าตัวนี้ตายว่ามันจะเกิดอีกกี่วิ ผมปักไฟรออะไรอย่างนี้ได้เลยเนี่ย หนึ่งสองอ่ะเกิดละไวเปล่า ผมบอกแล้วมันไว ไอ้ตัวนี้ตายมาด้วยเหรอ หนึ่งสองไอ้ไหมเห็นไหมเห็นไหมไวป่ะ แล้วกระเลมเกิดถี่มาก เอ้ยอย่าขึ้นไปเล่น เบื่อจริงเลย iron golem โดดไปเล่นเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เห็นไหม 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 เก้าวิประมาณนั้นฮะ ก็เกิดไวพอสมควรเลยแหละ ผมว่านะ แต่บอกก่อนที่ผมสร้างมันช้ากว่านี้ เพราะว่าผมพิเรนอะ ฟาร์มแบบนี้มีสิทธิ์เกิดเบิ้ลไหม ไม่มีฮะ ผมยังไม่เคยเจอเกิดเบิ้ลเลย เพราะอะไร เราไม่ได้สร้างให้วิลเลเจอร์มี ยี่สิบ ตัวเนาะ คือถ้าอยากให้มันเกิดเบิ้ลเนี่ย เราก็เอา เห็นไหม มีคนเจอปัญหาละ แมวมันเกิดตรงเนี้ยออกมาแล้วเหรอ รีบอะ แมวมันเกิดตรงเนี้ย คิดว่าเลือดแมวมันน้อยไหม เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ ทำไมมันถึงฝ่าลาวาได้ เออ แมวมันถึกนั่นแหละ แมวก็ไม่ได้ถึกเสมอไปนะ ดูนะ ตีไม่กี่รอบเดี๋ยวมันก็ตายละ อุ้ย อย่าเดินเล่น เออ เอาเป็นว่า สำหรับใครที่ไม่รำคาญคบเพลิง ผมก็วางคบเพลิงไปเลยก็ได้ แบบคบเพลิงคืออะไร แคมป์ไฟนี่ไง ของใหม่อัปเดต ผมรำคาญอะไร ควันมันอะ แม้มันมีควันอีก น่าเบื่อ สำหรับใครที่อยากทำลายควันคบเพลิงแบบเทพๆ ก็ดูผมนะ สมมติใครทำแบบเออวางคบเพลิงไว้ไม่อยากให้มีควัน วิธีกำจัดควันของคบเพลิงง่ายๆเลยนะสำหรับผมนะ เห็นบล็อกนี้ไหม คิดว่าวางสองบล็อกมันหายไหม มันก็ยังมีใช่ไหม ผมอ่ามันหายไปละ แต่ผมไม่รู้เป็นบั๊กอะไรนะ ป้ายว่า ป้ายก็ทำได้ ป้ายสองอัน อ่า ควันไฟหาย สุดยอด เนี่ยระหว่างเราโม้เราก็ได้เหล็กมานิดหน่อยละ นี่ จากนั้นเราก็วางคบเพลิงไว้ตรงนี้เพื่อให้แมวตายแล้วก็ iron golem ตายไวขึ้น อุ้ยอย่าไปเล่นนะ creeper แค่นี้แหละก็เสร็จละ เออ ส่วน skin ผมน่ารักป่ะ ผมไปทำให้เข้ากับช่วงฮาโลวีนมา วิลเลเจอร์ต้องทำงานเมื่อผ่านวัน เข้าใจคำว่าต้องทำงานเมื่อผ่านวันไหมเอ้ย อันนี้ผมเอาออกได้ไหม เมื่อผ่านวันไปวิลเลเจอร์ต้องได้ทำงาน ก็คือเมื่อวันก่อนเนี่ยวิลเลเจอร์ได้ทำงานละ วันนี้ iron golem ก็จะเกิดได้ละ อะไรอย่างนี้ โอ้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 และวิลเลเจอร์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ต้องทำงาน หมายความว่าไงฮะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของวิลเลเจอร์ต้องทำงาน สรุปก็คือไม่จำเป็นต้องเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ของวิลเลเจอร์ก็ได้ สมมติว่ามีวิลเลเจอร์สิบตัว ก็ต้องทำงานแค่ แปด ตัวอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามีร้อยตัวก็ทำงานแค่ เจ็ดสิบห้า ตัว ให้มันสอดคล้องกับกฎในหมู่บ้านก็คือ มันจะมีนิดวีด มีลูกวิลเลเจอร์ที่ยังไม่โตอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้สมมติว่ามีนิดวีดในหมู่บ้านมันก็ยังเกิดได้ แต่ถ้าจะให้เร็วๆก็ให้วิลเลเจอร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าทุกตัวเนี่ยได้ทำงาน เวลาที่วิลเลเจอร์ทำงานดี เวลาที่วิลเลเจอร์จะตื่นมาเนี่ยก็จะประมาณหกโมงเช้าของ Minecraft อืม เรามีเข็มทิศอยู่นะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละ แล้วเดี๋ยวถ้าใคร เดี๋ยวผมจะลงคลิป time lapse แล้วก็คลิปสอน tutorial เรื่องการย้าย villager ในเซิร์ฟเวอร์ก่อน เพราะฟาร์มเหล็กเราก็คงไม่ได้สร้างใช้ใน Creative เราก็ใช้ในเซิร์ฟเวอร์ เดี๋ยวผมมาสอนในเซิร์ฟเวอร์อีกทีนึง ส่วนตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ผมเป็นยังไงเหรอ เดี๋ยวว่างๆผมจะมาอัปเดตให้นะ เออ ขอชี้แจงก่อน จบได้ไหมตอนนี้ผมเลิกเล่น Summoner War ละ อืม ทำใจลำบากมากตอนเลิก ผมรู้สึกว่า Summoner War มันกินเวลาผมมากเกินไปอะ แล้วผมก็แบบเจ็บคอ บ๊ายบายครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมบอกต่อด้วยนะฮะ ผมมาตายเลย